สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่จินฮี by Korea วันนี้พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศกลางทุ่งนานะคะ ตอนนี้ข้าวกำลังเหลืองค่ะ อีกประมาณ 2-3 วันก็ได้เก็บเกี่ยวแล้วค่ะ ช่วงนี้ก็
ถั่ว
ย่างเข้าสู่เดือนกันยาแล้วนะคะ เดือน 10 ก็ บรรยากาศ
ก็จะได้เกี่ยวแล้วนะคะอีกประมาณ 1 อาทิตย์ค่ะ
ช่วงนี้ก็ตอนเช้าเริ่มหนาวเย็นนะคะแต่กลางวันก็ยังร้อนอยู่นะคะ
1 อาทิตย์ก็เกี่ยวแล้วนะคะฝักสีเหลืองก็จะ
ตอนนี้ ก็เข้าสู่ฤดูการเก็บเกี่ยวค่ะ
อยู่ทุ่งนา
ทุกอย่าง
โล่งนะคะ
หลังจากเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วอากาศก็จะหนาว
ไม่ ทันได้เกี่ยว
ก็จะปลูกผักปลูกพืชไม่ได้นะคะ ตอนนี้
ว่า
เราก็จะมาเคลียร์พื้นที่ค่ะ สวนที่เราปลูกไว้นะคะ เราก็จะมาเก็บ ทำความสะอาดเพื่อที่จะเก็บไว้ ปลูกปีหน้าค่ะ เพื่อให้ความสะดวกสบายในปีหน้าเราก็ไม่ต้องมารื้อให้เสียเวลานะคะ เพราะว่าถ้าอากาศหนาว ก็จะไม่อยากทำงานนะคะ เพราะว่า ถ้าหนาวก็หนาวจัดจริงๆนะคะ มีหิมะลงด้วย ถ้าเกิดว่าเราไม่รื้อนะคะ ไปปล่อยทิ้งไว้ถึงปีหน้า ดินนี้จะแข็งมากแล้วก็ การรื้อก็จะยากมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เลยต้องทำการ เคลียร์พื้นที่ให้เสร็จก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูหนาวค่ะ ในประเทศเกาหลีถ้าเข้าสู่เดือน 11 นะคะ ก็จะเข้าสู่ฤดูหนาวจัดนะคะ 11 12 ช่วง 3-4 เดือนนี้ทำการเกษตรไม่ได้เลยนะคะ ก็จะต้องงด ทำงานทุกอย่างเลยค่ะ นอกจากว่าเราจะทำเกษตรในเฮาส์นะคะ ที่ทำ ปรับอุณหภูมิก็สามารถปลูกพืชได้ตลอดทั้งปี แต่ว่าในการทำเฮาส์นี่ก็ต้องลงทุนสูงมากนะคะ ก็เลยไม่ค่อยทำค่ะ เพราะว่าส่วนมากเราก็จะทำปลูกผักปลูกพืชในช่วงฤดูร้อนกันดีกว่า เพราะว่า ช่วยประหยัด ในการค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ ปกติตรงนี้เราปลูกผักไทยนะคะ เป็นผักบุ้งจีนค่ะ หลังจากที่รื้อผักบุ้งจีนออกแล้ว เราก็จะปลูก ผักปวยเล้งนะคะ เป็นผักที่สามารถทนความหนาวเย็นได้นะคะ ในช่วงหน้าหนาวนี้มันก็จะฟักตัวค่ะ มันก็ จะออก ต้นในช่วงหน้าพรมนะคะ หน้าเดือน 3 เดือน 4 ปีหน้านะคะ เราก็จะหว่านทิ้งไว้นะคะ ผักปวยเล้งนี่เป็นผักที่ทนความหนาวเย็นมากที่สุดนะคะ ถึงแม้ว่าอากาศจะติดลบมันก็ไม่ตายค่ะ แต่ว่า มันจะหยุดชะงักสักระยะหนึ่งนะคะ เมื่ออากาศดีอากาศอบอุ่นมันก็จะ เป็นต้นออกมาให้เรารับประทานนะคะ หลังจากที่รื้อเสร็จแล้วนะคะ วันนี้ก็จะพาไปชม สวนที่เราปลูกผักไทยนะคะ เป็นมะระค่ะ ตอนนี้ก็กำลังงามเลยนะคะ อีกไม่กี่วันหลังจากนี้ไปก็จะทำการเคลียร์สวนทั้งหมดเลยนะคะ มะระก็จะทำการถอนค่ะ ตอนนี้ก็มาถอนต้นพริกค่ะ ต้นพริกนี้ก็กำลังงามเลยนะคะ ช่วงนี้ อากาศก็เย็นตอนเช้านะคะ ตอนกลางวันนี่เริ่มร้อนค่ะ แต่ว่าถ้าปล่อยทิ้งไว้ต้นพริกของเราก็ไม่แดงนะคะ ไม่สุกค่ะ ก็เลยต้องทำการถอนทิ้ง เพื่อที่ต้องการให้ต้นเขาเหี่ยวแห้งก่อนนะคะ แล้วก็จะทำการเคลียร์พื้นที่อีกเช่นกันค่ะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ถอนปีนี้ไปเก็บไว้ถอนปีหน้า ดินบริเวณนี้มันจะแข็งแล้วก็ถอนยากมากนะคะ ก็จะทำการ ทำลายยากมากยิ่งขึ้น จึง ทำการถอนแต่เนิ่นๆก่อนที่มันจะหนาวค่ะ นี่ก็เป็นวิถีชีวิตที่อาศัยในเกาหลีนะคะ ก็จะ วนเวียนเป็นวัฏจักร ไปแบบนี้นะคะ ในการทำการเกษตรค่ะ พอเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วก็เป็นฤดูกาลแห่งการพักผ่อนนะคะ ก็จะเริ่มทำงาน การทำการเกษตรในปีหน้าอีกต่อไปนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ